เอาครูพร้อมยังอ่ะ
วันที่ 12มา
เอาละ วันที่12
เอางี้แล้วกันคุณนิววันนี้ลอง
วันใหม่ที่แสนสดใส
ไปตกดูไหมไอ ราชันหน้าหนาว
ต้องถามก่อนว่าตกแล้วมันได้เลย
ก็
ราชันหน้าหนาว
อู้
จริง
กิฟ
คือการตกพวกปลาราชันเนี่ยมันจะมี
ขา
โตแยมเต็มเลย
achievement ด้วยนะ
อู้
ไอ้ที่ตุกปลูกมา
โตแล้วเหรอคะ
โอ้สโนแยมโตแล้วจริงๆด้วยคุณ
อ๋อปลูกแล้ว อะไรอ่ะ
ว้าวทีนี้
โอเคจองเบ้นต้องการ request ให้เอา voice essence มา
เดี๋ยวนะอะไรนะ
Copper oil
ต้องการของไงจองเบ้นต้องการของไปแลกเปลี่ยน เดี๋ยวผมเอาไว้ ผมหยิบมาแล้วอันหนึ่งด้วยเอาไว้ไหน
ท่าน
โอเคครับคุณกิ
นิว
กันดั้ม
ฟต์เรียบร้อย
ช่วยเก็บ
ท่าน
แล้วฮะ
ใส่กล่องเลยก็ได้ค่ะ
ต้องการอะไร
โอเค
ของเราเต็มเลยนะ เอาของวางก่อน
จัดไป
ท่านกันดั้มท่านต้องการอะไรอ๋อ
ไอ้ดำๆอ่ะ
โน้ต 3นี่ใช้ครบสี่คนเลยเลยเนี่ยเอาเรื่อง
ดำดำ ท่านกันดั้มครับข้าก็ให้ดำดำกับท่านทุกวันอยู่แล้วท่านยังต้องการอีกแล้ว
ให้ผมช่วยเก็บไม่เก็บไปเลย
<laughs>
พลังความมืดมีไม่พอใช่ไหม
ทางกันดั้มบอกต้องการอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้เอาไว้ขายนะมันก็เอาไว้ทำต่อเรื่อยๆเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะเอาแต่เอาดาวทองขาย
อ๋อดาวทองขาย
ครูเก็บเฉยๆนะ
เอาเจแฟตขายทิ้งไป
เออ ขายหมดแล้วเอ้ยให้หมดแล้วกันใส่หมดไปเลย
เนี่ยจดหมาย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผมมาไปหาท่านกันไอ้เนี่ยกัน
ใช่จริงด้วยเหมือนกันเดะเลย
ที่เต็มที่เต็ม
ท่านพ่อมดก่อนท่านพ่อมด จะเรียกท่านกันดั้มตามโซล่าแล้วเนี่ย
ไว้กองเขียวอ่อนแล้วกันกองเขียวเข้มเต็ม
บ้าบอ
ไปค่ะ
บริหารใหม่
กันดั้มท่านนะก็
โอเค อันนี้ด้วย
ชืบชืบชืบ
ตืด
ที่ผ่านแล้วเต็มหมดเลย
ตืด
มันขายดาวทองไว้ก็ได้
ตืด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 
ทำไมรู้สึกซาวเพลงเมื่อกี้นี่คุ้นคุ้นหู
อะไรเหรอ
ในชื่อด้วยนะ
ซาวเพลงคุณครู <laughs> ไม่ใช่คุณกิฟ
อะไร
วอยโอเค
มา ท่านกันดั้มท่านต้องการเดอะวอยใช่ไหม <laughs> ได้
เดอะวอยอะไรวะไอ้ความมืดเลยนะ
ก็ใช่ไง
ต้องการความมืดครอบงำ
ไอ้ความมืดครอบงำเจ้า
ต้องการพลังแห่งความมืดมากกว่านี้
อืม
อ๋อรถเข็นมาขายด้วยฮะ
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
เฮ้ยปลาปักเป้าขายตังมี
จัดเลย
เอ
<laughs> ราคา 1,100
อ ขอบใจมากที่ซื้อมาให้นะ
1,100
เราพอไหมเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่เด็กขอบใจมากที่เอามา
พอ
พอ
ให้
อันเดียวไหมอ่ะ
ซื้อเลยละกันขี้เกียจรอมันเกิดละ
มาเลยป้า
เออ
ไม่ต้องซื้อแล้วนะคุณนิวผมซื้อมาตัวเดียวพอ
lobster ใช่นะรู้แล้วเหรอ ว่าตู้ราคาถูกขนาดนี้เหรอ 250
ปักเป้าใช่ไหม เท่าไหร่นะ 1,100เหรอ
ใช่ 1,000
ขอตู้
ตอนแรกเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อ 5,000
โอ้
5,900แต่ตอนนี้เหมือนจะว่าไปอีก300หายไป
5,900
มันลดราคาเนาะดีแล้ว
ไหน
ผมซื้อเฟอร์นิเจอร์
ดีแล้ว
อ๋อ ท่านกันดั้มผม
นี่ไงผมลงมาฮะ
ถูกดี
เอา The Void มาให้ครับ
ท่านกันดั้ม
ทำได้ดีมากเลยเจ้านั้นได้นำสิ่งที่ข้าโหยหามาให้กับข้าเรียบร้อยแล้ว
ตูก็เอามาให้ไปกัน
เออ
ให้
ได้เงิน
ทีนี้
ไปเลยขอบคุณครับ 1,000 ขอบคุณครับจบแค่นี้แหละ
1,000 ด้วยไปไงได้เงิน 1,000ด้วย ได้เงิน1,000ด้วยเจ็ดเค
ได้เงิน 1,100
อะไรเหรอ
ก็เอาไอ้นี่ไงความมืดมาให้
เอาวอยไปให้ วอย
จนรับ
มึงกิ๊บ
ความมืดคืออะไรอ่ะ
เงินค่าตอบแทนของข้าผู้นี้ไปซะเจ้า
ไอ้วอยไอ้ที่ได้จากในเหมืองอ่ะ
เดี๋ยวคุณกิ
อ้วน
กลมๆดำ
ฟดู
ฟูทั้งหลาย
คุณกิฟไปไหน
ๆมึงกิ๊บไป
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วค่ะ
รับจดหมายกันนะจดหมายด้วยแล้วก็เอานั่นแหละมา
ใช่พ่อมดเขาบอกว่าร้องขอให้เอาความมืดมาให้เขาหน่อยเขาอยากได้
อ๋อ
อยากได้อยากโดนอยากเจ็บ
ใช่เหรอวะ
อ่า
ตังพันรัวๆรวยรวยรวย
ไม่ใช่ละโซละ
อ้าว quest หมดแล้วเชื่อ
เดี๋ยวนะเอาปักเป้าไปส่ง
โอ้นี่คุณมาทำ quest ให้เราหน่อยสิ
ฮะ
เอา
ได้ที่ไหน
เราปักเป้าไป
เรา quest นี่เหลือหลายหน้าเลยเนี่ย
ส่ง quest บ้านการก่อนแล้วกัน
หน้าเลยเหรอ
นับเป็นหน้าได้เลยเหรอคุณ
เออเดี๋ยวนะดูก่อน
ดอง quest ไว้หลายหน้ามากเลยคุณนิว
หนึ่งสองสามหน้า มี quest สามหน้า
มี quest 3หน้าได้
แล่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 
เราแค่2หน้าเองนะ <laughs> เดี๋ยวนะ
ผมก็มีแค่หน้าเดียวเลย มีสี่ quest อะสี่
<laughs>
quest
นี่นักดอง quest ตัวจริง
เราเทพ
เทพจริงเทพทูมาก
เล่นเกม RPG รอดมาได้ไงเนี่ย
อืม ตอนนี้ทุกคนอยู่ ที่
โซล่าอย่าลืมวันนี้นายมีนัดจะต้องไปอะไร
ฟาร์มปะผมไม่อยู่
ไปไหนวะ
ส่งของหรือเปล่า
นัดก็อะไรกับโป๊กโป๊กไว้หรือเปล่า
เออนายจะไป
อ๋อ
ดาบ
เอาขวางไหมเหรอ
เดี๋ยวเอาปักเป้าไปใส่ก่อน
ขวานอะขวาน
มันเดอร์คอมพิวแล้ว
เอออันเดียวเต็มแล้วใช่ปะ
เต็มแล้วได้เรียบร้อย
อืมเต็มแล้ว
เออ
เรา
ตู้
ได้ของใหม่
ต้องไปยืน
ปลา
แล้วนะ
เราต้องไปยืนดูไหม
ดู ได้ อาหารสำหรับกินเพื่อตกปลาดีขึ้น
โอ้
ฮะ
แต่
อ๋อเหรอ
ขอ
มันปลดล็อกอาหารเวลากินอาหารแล้วตัวนี้แล้วแบบเหมือนเราจะตกปลาได้เก่งขึ้น
อาหารนะ
เพราะ
แล้ว
จริงดิ
มันเสริมค่าบวกปลา3บวกเลย
คนอื่นต้องไปกดปะหรือว่าไง
ไม่ต้องครับผมได้มาแค่จานเดียว
ไม่ต้องหา ให้โซล่าคนเดียว
ให้โซล่าจัดไป
จานเดียวนะ
มันให้มาห้า
นี่คุงอาจจะกินกับโซล่าคนละครึ่งจานนะ
มันให้มาห้า
แบ่งปันได้ด้วยแหละ
<coughs> มันให้มา5จานนะคุณนิว
โอเค
ยังไงก็
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ากินนะมันจะ เอา
มันก็ช่วยทำให้ตกปลาง่ายขึ้นครับประมาณ
ตลอดเลย ตลอดเลยปะ หรือเป็นแค่ชั่วคราว
ชั่วคราวครับมันจะมีประหลอดขึ้นอยู่ทางขวาบน
โอเคโอเค
ชั่วคราวหรือค้าง
ว่
นายเอง
คืนตลอดไป
ามันจะหมดเวลา
สินะ
สลามอีกแล้ว
เมื่อไหร่
โอเคฉันชอบมากเลยนะ
quest สลามรอบที่สองรอบแรก fail รอบสองใหม่เลยจึงว่าเดียว
โอเค คุยเสร็จแล้วก็ไปขุดเหมืองหาแร่หาอะไรต่อไป
โซล่าอย่าลืมไปเอาขวาน
มาแล้ว เราสรุปเราลืมไว้ใช่ไหม
เอากวานจริงมา
ลืมไว้หรือเปล่า
ได้ลืมไว้ไหม
ไม่ นี่หว่าเมื่อเราไม่มีขวานอะไรอยู่กับ
อ้าว
นิวคุงล่ะ
เขาเลย
ผมไม่ได้อัพอยู่แล้วอันนี้มั่นใจ
สรุปคือขวานเราหายหัวไปไหนวะ
อยู่ที่บ้านนั่นแหละ ไม่แน่โซล่าเคยศพมาในเมืองอะ
ขวานแกหายไปไหน
ฮะ
เคยศพในเมืองปะเคยตายในเมืองปะ
ก็มีครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ขวานมันโดนขโมยไปเพราะ
มันหายเพราะมันปะ
อย่าบอกนะว่า
ลุงแจ๊แจ๊นะ
ขวานโดนขโมยเนี่ยนะ
ลุงแจ๊แจ๊ขโมยไป
ได้ปะ
ไม่รู
เราสงสัย้นะถ้าหากว่าเราไม่ได้มีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยถ้าขวานหายทำไงอ่ะ
มีซื้อใหม่ได้ปะ
ไม่
ไม่ได้อะ อุ้ยดับสโก
เอ้ยเราจะหา copper ไอ้หนู
แต่ขวานจะไม่อาจจะไม่หายได้ป่ะ
มาขึ้น2 โมงเอง
เจอโน้ต 5นะครับคุณดิว
นั่นแหละโอเค เดี๋ยวกลับบ้าน วันนี้ไม่ได้หรอก
ของมา 12แต่ว่าจะมีคนมา
พรุ่งนี้ก็ได้
เจอโน้ต 22แล้วครับคุณดิว
ช่วยเราอัพขวาแล้วมาตัดแล้วคุณครูก็ได้นะ
ได้ครับตกลงว่าอัพขวานใช่ไหมครับ
เออเพราะว่าไม่ไหวจริงๆเรามาคนเดียวเหนื่อย
จัดไปครับผม ได้จัดให้ครับขอมาจัดให้ครับ อัพวันนี้เลยเหรอพอดีผม นั่นแหละ ผมกำลังตีดงสลามอยู่แป๊บหนึ่ง
ดีไป
ผมก็หาสลามเหมือนกัน เริ่ม quest ใหม่รอบหนึ่งว่าตาย
คานี่อยู่สกไกโฮนเลย มาลองดูซิว่าไอ้สีราชันมัน
สลามไม่หายากเกินไปด้วย
จะได้ไหม
เราซื้อให้เราซื้อแกะหรือแพ้หรืออะไรเลยไหม
ตีราชัน แล้วคุณจะไม่เหลือไว้อัปเกรดขวานหน่อยเหรอ
skill ตกปลาก็ดีขึ้นแล้วนะ
โอ้ย
ก็จริงนะ เอาขวานขวานคุณขั้นอะไรอะหัว
โอ้โหผมนี่ ยังไม่มีขั้นเลยนะ
เอายังมีขั้นก็ราคาถูกนะเราซื้อแพะสักตัวก่อนมั้ยล่ะ
ยังไม่ถึง copper เลย อ๋อ แล้วของคุณกิฟไม่ใช่ขวาน copper อยู่แล้วเหรอ
แพะแล้วกันนะ
กิฟ
ต้องทำนมแพะไหมเนี่ยต้องทำเนาะ
ถ้าซื้อแพ้ต้อง
ก็ต้องทำ
อืม
ทำนมแพ้ป่ะ ถ้าจะซื้อ
quest มันมีต้องรู้สึกจะมี quest นมแพะนะ
ใช่ม
อืมี
แพะชื่ออะไรดี
แพ้ชื่อ
แบะแบะ
โอ้โหแพ้
ชื่อ Ghost Simulator
โอ้
ชื่อโทริแมกนาลอส
โอ้ไปกันใหญ่ละ ชื่ออะไรดีวะ โอ้
ชื่อแท็กซี่
ฮะ
จุดจุดจุด
ทำไมอะ
ต้องตั้งกระแสช่วงนี้
ชื่อโทริเจน
ตาม
เดี๋ยวนะ
โอกา
กระแส
ห้องนิว
<laughs>
โน้ต17ได้แล้วครับคุณดิว
อ่านั่นแหละ
เอาอะไรดีวะเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วขวานของกิฟไม่ใช่ copper อยู่แล้วเหรอฮะ
ขวานเรามันขั้น เหล็กขั้นอะไรแล้ว
ทำไมผมหาไม่เจอวะ
แล้วทำไม
ทาง
หรือแลกสลับกันไหมลำพู
อะไรนะ
เออวะก็สลับกันได้
แบะแบะเขียนไงนะนิวคุงแบะแบะ
แลกสลับกันดีกว่า
มีคน
เขียนไง
BAE ก็ได้มัน
BAE เหรอ
สลับไหมคุณกิฟเดี๋ยวผมจะได้ไปอัพให้
มันก็ได้แล้ว
ของคุณกิฟเหล็กซะใช่ไหม
แบะแบะ01แบะแบะ
01
แบบ01เลย
no 1 BAE BAE no 1
เอาเรื่องอะไรเอาเล่า
อ้าวป้าหาย
อ้าว
อ้าวป้าบอกไม่รอแล้วไป
ใคร
ซื้อเสร็จป้าหาย
ดีกว่า
ซื้อเสร็จ
จิมคุยเยอะแล้วเกิน
ป้าหายไปไหนโอ้โห
เราซื้อได้ไหม
มาแล้วไอ้ราชันโอ้โหกูตาย
ว่าแล้วมันซื้อได้แล้ว
ซื้อได้ค่ะแต่เราเอาของให้ป้าไง
อ๋อ
โอ้ยมันก็ยังเก่งเกิน
กดเลย
ไม่นะ
บ้านในไมโครที่ ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผมเอาขวานคุณกิ๊ฟไปอัปเกรดต่อดีไหมถ้างั้นอ่ะ
อะไรเนี่ย อ๋อเราอ่ะไม่ต้องแล้วมัน สูงสุดแล้ว
ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราเอาขวานเราอัปเกรดเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะสมอเรืออีกแล้วเหรอเคยโดเนทแล้วโว้ย
เอาไปครูเอาขวานเราไปถือก็ได้
ฮะอะไรนะ
แต่คุณครูรู้ใช่ไหมต้องไปตัดที่ไหนอ่ะ
ตัดที่ไหนวะเรายังไม่รู้เลย
เอาตัดที่
ป่าลับ
ป่าลับอ่ะ
ป่าลับ
ซ้ายบนของในไอ้ซ้ายล่าง <laughs> งงเลย
ซ้ายล่าง
ตรงเหนือบ้านตรงเบสไป
อ๋อเหนือบ้านจอมเวทโอเคเข้าใจแล้วครับมันรู้แล้ว
ไม่เจอสลามแดงคืออะไรวะเจอแต่ข้างขาวแดง มึงอยู่ไหน
เออ โอ้ยพังยากแท้เนาะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่เจอจริงจัง
ดึงดึงดึง
ไม่เอาก็ได้
ดื้อดื้อดื้อ
โอ้ยอะ
โอเค
ซีซั่นที่แล้วก็ยังตกไม่ได้ซีซั่นนี้ตัวก็ยังตกไม่ได้เลยเนี่ย
หรือไม่ก็เอาอย่างที่ว่าก็ได้คุณกิฟต์จะได้ประหยัดเงินก็คือเดี๋ยวผมยืมขวานคุณกิฟต์ก่อนแล้วก็นั่นแหละไปขุดให้ตรงนั้น
โอเคครับ
เพราะว่าจะได้ประหยัดเงินด้วยเผื่อคุณกิฟต์อยากจะใช้ซื้ออะไรจะได้ทำให้เต็มที่ไง
เดี๋ยวเราค่อยๆเอาขวานไปอัพแทนคุณครูก็ได้
อืม
หาดอกไม้อีกแล้วเออ
จะล่วงอะไรกันนักหนาเดี๋ยว โน้ตมันจะเยอะไปไหมเนี่ย โน้ต12ก็มา
เลยนะคุณ
อืม
พยายามจะ เรียบเรียงของให้มันเฉลี่ยกันเยอะๆกว่านี้ดีๆ
พอละผมขึ้นแล้ว
พยายามเอา
เป็นไรโกรธอะไรใคร
ขยะไป
โกรธไอ้โน้ตเนี่ยแหละมาเยอะเหลือเกินจนไม่มีที่จะเก็บของแล้วเนี่ย
โอ้โห
ช่องเก็บของยิ่งมีอยู่น้อยอยู่มีแค่2ช่องเองไม่ได้ซื้อกระเป๋าเพิ่ม
เอ้ยนี่คุงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไอ้นี่ใช่ไหมคะ เปิดโน้ต
ว่า พรุ่งนี้ก็ได้หรือไม่ก็คืนนี้
เออพรุ่งนี้เปิดโน้ต
ถ้าคืนนี้กลับ
เออ
เหมือนเปิดพินัยกรรมอ่ะเอาจริงๆ
มาทัน
งั้นก็กลับบ้านกันก่อนเร็วๆไหม
ตอนนี้เรากลับมาแล้วเนี่ยเราไม่ไหวแล้วเนี่ยกับโน้ตเนี่ยเยอะเหลือเกิน
คุณพูดเอ้โซล่าอยู่ไหนโซล่า
โอ้ยจะตกปลายเลย
โอเค
โอเคเอาโน้ต17วาง22
ไม่มาแล้วมั้งวันนี้
5 12โอ้ยตาย
แล้วตกแล้ว
ปลาราชัน
มีตอนนี้มีโน้ต3โน้ต17แล้วก็โน้ต12ที่มี4แผ่น
ว้าว
กลับแล้วแล้วกัน
เดี๋ยวผมเรียงไว้อันท้ายเลยนะทั้งหมด โอเค
ก็ไปศึกษาว่าคนที่ตกปลาเทพกว่าเราแล้วว่าเขาตกไอ้พวกนี้ยังไงแม่งพุ่งอย่างกับจรวด
จริงปะจ๋า
พุ่งแบบ
ตอนนี้พยายามตกปลาเทพอยู่เหรอ
แค่ดวงดี
1 ใน 4ราชันน่ะ
1 ใน 4ราชัน
อีตัวนี้ราคาถูกเป็นระดับ2ด้วยนะ ตัวที่แพงกว่านี้นี่มาฤดูอะไรวะฤดูร้อน
แล้วมันเพิ่ม energy เยอะป่ะ
ไม่อะแต่ มันขายตัวละพันน่ะ
นึกว่าเพิ่ม energy เยอะจะได้เอาไปใส่ในหม้อเทศกาล
อยู่ไหนวะ
เดือนหน้า
เอางี้ทุกคนเดี๋ยว
หม้อต้ม
เดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนว่ามันให้ energy เท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เช็ค
เปิดกล่องผมแล้วก็ อันที่อยู่หลังกองอ่ะ3อันอ่ะกดด้วยคนละอัน ที่ขวา
หลังสุดนะคะหลังสุด
หลังกองหลังกอง
โดไปคนละอันนะครับ
โน้ต 17เนาะ
โน้ต 17
3
3
17 12 3อันเลย
เอาสามอะไรเหรอ
โอเค
โอ้ยเรากดไม่ได้หัวครูบัง
ที่อยู่หลังกองหมดเลย
กดก่อนเลยกดก่อนเลย
เดี๋ยวไปอ่านพรุ่งนี้ก็ได้ตอนเช้ามั้งหรือว่าตอน
หัวคุณจิ๊บบัง
อ้าวหัวคุณกิฟบังอีกบ้าบอมาก
ถ้าเกิดทันก็
เฮ้ย
ชีวิต
บ้าเอ้ย
เรากดผิดซะแล้วเราเอา
32ใช่ไหมคุณนิว
7ด้วย
17ด้วยแต่17อยู่ที่เราซะละเราเอาคืนขอเอาคืนหน่อย
โอ้
เออ
เดี๋ยวนะ17
เอาวางเลยเอาวาง
มีไหม17ของโซล่า
เอาเป็นว่าเธอหยิบ17ในนั้นก่อน
โอเค
จะได้
13 17 12
โอเค17โอ้ยไม่ไหวเที่ยงคืนแล้วนอน
นอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปบืนอ่าน
3 17 12
ครบไหม
ตาจะไหล
โอเค3 17 12
เป็นไรแล้ว
เราตามหาดอกไม้สีม่วง
โอเคไปนอนดีกว่า
ดอกไม้ฮะ
แล้วเราปลูกไม่ทันเพราะว่าคุณครูมีแต่คุณครูไม่บอก
เอา
อ่าฮะ
มันอยู่ในกล่องหน้าบ้านคุณครูน่ะ
เอาเลยเราไม่รู้
ราตรีสวัสดิ์ปาปิรัต
เอ้ย
ราตรีสวัสดิ์
เสียงหัวเราะจากพระเจ้า
วันที่
ได้
วันที่
อ๋อ
แล้ว
47
4
ไอ้สมอเรือนี่ราคา100เลยเหรอเนี่ย
เอาเรื่องอยู่นะ
เลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้แพงไง
ดูดิอะไรราคาอะไรวะเนี่ยโอ้
คุ้มเอาเรื่องสมอเรือ
ปกติพวกเศษขยะพวกนี้มันไม่ค่อยมีราคาไงนี่ตั้ง100
ถือว่าดีใช่ไหมโซละถือว่าดีดีต่อ
ตั้งร้อย
ดี
จี
โคตรคุ้มค่า
อยู่
ใจต่อจีใช่ไหมโซละ
วันที่ 14อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้จะมาเวลาผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ทำอาหารให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ครั้ง
โอ้จดหมายใหม่
เสร็จคุณหมอ
นี้อะไรล่ะ
จดหมายอะไรอะ
สปาเกตตี้สมอเรือ
พรุ่งนี้มีงานตลาดกลางคืนเริ่ม5 โมงเย็น
โอ
3 วันเล้ยที่ชายหาด
อ้าวเฮ้ยเจอ quest
อย่า
อีเวนต์
อีเวนต์พอดี
ลืมว่ามีกาแฟฟรีด้วย
กันเธอมา
ประเด็นคือมันเป็นอีเวนต์
ครับ
ขอบใจมากนะมิสเตอร์กิบบุริ
ของคุณจิ๊บทำไมเราโดน teleport
ฮะ
ที่เธอแบบว่าช่วยทำ
อ้าว
อะไรนะ
ฮะ
donate missionary ให้กับที่ห้องสมุด
ก็ได้กุญแจไขลงท่อเหรอ
กุญแจ100 ปีอ๋อท่อน้ำมันยังไม่เปิดไงได้เปิดท่อน้ำไปสักที
อ๋อ
ไปดูกันเลยไหมวันเนี้ย
อย่างนี้นี่เอง ได้
ผมทันเหรอ
กุญแจมาแล้ว
เอาเอากาแฟไปให้นิวคุงก่อน
ผมไม่ ได้ quest นะ
กาแฟอยู่ไหนอะ
ผมได้กุญแจแล้ว
เราไปไขน่าจะได้อะนิวคุง
ผมได้กาแฟแล้วไม่เป็นไร
กาแฟอยู่ในไหนอะ
ผมเอา
กุญแจอยู่ไหนไหนนิวคุงเก็บไว้ไหนอะ
กล่องส้มกล่องส้ม
อ๋อ
มันของน้อยดีก็ได้ใส่ตรงนั้น
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้คุณนิวก่อนโน้ตหนึ่งโน้ตหนึ่ง
หนีโยน
โอ้หนอนหลังบ้านโซละ
ชี สคุณกิฟเก็บไปแล้วหรือยังเนี่ย
เอฟโอ้สโนแยม
เดี๋ยวนะชีสหายไปไหนวะ
หินนะหิน
กี้เราเก็บไปแล้วเราเด็ดไปแล้วด้วยอ่ะทำไมใครมาเปลี่ยนสีบ้านเราเนี่ย
ไม่รู้เราไม่ได้ยุ่งนะ
นิวคุงหลา นั่นไงเงียบ
เต
เอาสีที่สวยกว่า
เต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 
เลย
<laughs>
ปัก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 
มีอะไรไหม ของอยู่ในอันนี้ของเรานี่แต่ละอันนี่มันอะไรไว้เนี่ย
วันนี้เพลงแปลกๆฮะ
ทำไมล่ะสละ
มันเกิดมาโอ้ยนี่ไงเจอที่ร่อนไอ้ที่รูทองแล้วแล้วไปเอาไงเนี่ย โซละ
ฮะ
โอเค ร่อนอันนั้น
ก็ไปกดคลิกซ้ายคลิกขวาแถวๆนั้นนะผมจำไม่ได้ว่าปุ่มไหน
ได้ คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายผมได้โอ้ของเยอะเลย
โอเค มันก็จะสุ่มๆเอาว่าจะได้อะไร
อืม
ได้อ6ชิ้นกับ ไอ้ที่ปกปกหนึ่งอัน
ที่พกหนึ่งอัน
เดี๋ยวผมไปไขท่อระบายน้ำก่อนมันไม่มีอีเวนต์เพราะฉะนั้นก็ไปไขได้เลย
กาแฟเอาให้หมอใช่ไหมป่านนี้หมอตื่นเรื่องฮะ
เออใช่ไปหาหมอก่อนดีกว่า
หมอ
รู้สึกไม่สบาย
อาเจียนวิงเวียนคล้ายจะเป็น
อืม
รู้สึก
ลม
ใช้กุญแจเรียบร้อย
จะป่วยเป็นโรคละคุณเรื้อรัง
เดี๋ยว โลกและคืนเรื้อรังเลย
คือสงสัยว่าเมื่อกี้ตอนที่ไอ้ร่อนทองนี่คือเมื่อกี้เห็นไกลๆเลย
ไอ้ยะ
อืมเห็นไกลๆแล้วจะรอดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นไรโซละ
ไม่ได้กดคลิกไงทีมเอาคลิกแล้วก็อันนั้นด้วย
คุณกิฟ
ฮะคะ
ไอ้รูปปั้นที่มันเหมือนเป็นรูปหมาแปลกๆในท่อระบายน้ำมันต้องโดเนทตังค์ 10,000 เพื่ออะไรสักอย่าง
ฮะ
อะไรอย่าง
จริงๆนะ
เออ
โดเนทด้วยเหรอ
โซละ
ว่าไงคุณปีศาจมาขายของเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดสินใจจะทำเลย
จะดีเหรอ
โอเคหมอผมเอาให้ขอบคุณมากนะที่ให้ขอบคุณมากที่จำวันเกิดฉันได้นะ
นี่คงเอาพลานุภาพของน้ำนี่ไป
พลานุภาพของน้ำเลยนะ
ชอบคอร์สแฮะ
กาแฟกินแล้วจะหน้าสั่นเดี๋ยวคุณกิ๊ฟถืออะไร
นี่ใช่กาแฟ
ไอ้โคงสวัสดี
มาวะเนี่ย ไม่ใช่ของที่จะให้เลยนะเมื่อกี้นี่
ผิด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 อันนี้เปลี่ยนแล้วไง
ตกใจเลยเหวอเลย
อ๋อ ของนี้นิวคุงชอบกินอ๋อนิวคุงชอบกินกาแฟเหรอเนี่ย
ไม่ชอบ
ตัวจริงชอบไหมไม่ชอบ <laughs> สงสัยจะเป็นไม
ไม่กินนะ
Slime Hunter เลส4ตัวโอเค
โล
ไป Slime Slayer
ชอบนั่นมากกว่าชอบโอวัลติน
เราไม่ชอบโอวัลติน
ไม่ชอบไมโล
เรากิน เรากินโอวัลตินแล้วเราขี้แตก
ไงครับหมอ
ฮัลโหล
กินแล้วก็
นี่ครับ
สวัสดีแล้ววันนี้จะบอก
ขี้ กันหมดอะ
ท้องเสียท้องร่วงอะ
ท้องเสียท้องร่วงจัดหนักจัดเต็มจริงๆคุณ
ต้องใช้สูตรตัวเองไง
สูตรชงเองแล้วไม่อร่อยต้องไปให้คนอื่นชงให้
สร้างสูตร เดี๋ยวนะ
เออเออนกเคยเล่าอะไรให้ฟังอยู่
นมโรงเรียน
ไอ
เออเนี่ยบอกว่ามีเด็กคนนึง
้ปีแอร์ไม่ชอบ
มีคนคนนึงเขาไป ถามเคล็ดลับจากไมโล เออว่าทำยังไงทำไมถึงได้อร่อยอย่างนี้นะทั้งที่เป็นของเออทำไมทำกินเองมันไม่อร่อยขนาดนี้ล่ะ บอกหน่อยได้ไหม เขาก็เลยแบบ อยากจะรู้จริงๆเหรอครับอยากรู้จริงๆน่ะคือสงสัยมานานแล้วเนี่ยคาใจมากเลย
อืม อืม
เขาก็เลยคนขายไมโลนะเขาก็เลยยื่นหน้าไปแล้วก็กระซิบที่ข้างหูว่า ผมใช้โอวัลติน
เดี๋ยวนะ
มันตะ
เข้าใจปะ
เข้าใจ
โอเค
ไม่เอาไม่อยากได้
อะไรอะ
เราต้องมาไอเนี่ยอีแร่ทองเนี่ยเราทำไม่เป็น
ก็คลิก
แร่ทองเลยนะ
ก่อนอื่นก็คลิกที่ copper pan เสร็จแล้วคลิกซ้าย ไอ้ลากมาไปหาคลิกซ้ายก็ได้แล้ว
ตัวละ
ฮะ
มันเจอของในเหมืองที่น่าสนใจอีกแล้วเพื่อน
คือ
ยืนชิดกับ
เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้แต่มันขาย120
แม่น้ำอ่ะ
ขาย 120ว่ะ
ฮะ
อ่ะโซล่าพอดี
เอ้ยไม่ใช่แต่ฉัน
ฮะ
ขายไปแล้ว120
โซล่าผ่านอีเวนต์เราอ่ะ
เออ
อ๋อไอเนี่ยถ้วยเนี่ยสามารถกองฉี่ได้แต่มีกินธรรมะ
เดี๋ยวถ้วยกองฉี่
ยืนฉี่คุณกินนะเขาจะยืนฉี่อยู่ที่แม่น้ำนะอันเนี้ยใส่เข้าไปแล้วสามารถตักน้ำดื่มได้โดยไม่ต้องกิน
ใส่ปากไปแล้วก็จะพ่นออกพูดออกมาแล้วปาก
ฉี่
<laughs>
เอาไปลองดูอันเนี้ย
เอาแร่
ต้อง
ทอง
ฉี่
ดื่มก่อน
หายไปไหนละ
เขาฉี่ให้ดู
ต้องดื่มก่อนถึงจะได้ดื่มก่อนถึงจะเห็นว่าเขาฉี่ ไม่ดื่มไม่เห็นว่าฉี่
อย่างนี้เอง
เออ
จะดูสีทองทองดิ ไม่มีเลย
หายไปไหนแล้ววะไอ้แร่ทองเมื่อกี้เห็นว่าแวบหายไปแก โถ่เอ้ย
มาก็ลกช่อง พวกตู้ไม่อยากได้ ให้มาทำไม
ให้มาทำไมเนี่ย
ให้มาดูต่านหน้า
อาการมันจะเครียด ให้มาดูเป็นของเอาไว้ดูเล่น งับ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 
คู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 เก
งับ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 
คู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 เก
เกปุรีเก เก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 
ไหนก่อน
โอ้ hardwood
เดี๋ยวเราเอาแสงสว่างไปให้เขาอีกใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
แพรวพราวแพรวพราว
แน่นอนว่ามันต้องแพรวๆอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวผมลืมอีกแล้วเนี่ยลืมไปเอาขวานกับคุณเนี่ย เฮ้ย
ตัดไม้ได้
เอบุรีถ้าคุณกลับไปนอนวันนี้อย่าลืมวางขวานไว้ในกล่องหน้าบ้านผมด้วยนะ
เออคุณไม่มีขวานสำรองอันเก่าเหรอคะ
มีขวานนั้นเก่าอยู่แต่มันเป็นขวานธรรมดานะไม่ได้มีอะไรเลย
กูเอามาวางแลกเราดิอยู่จะมาเอาของเราไปไม่เอาของเก่ามาแลก
อ๋อได้เดี๋ยววางให้
เออ
copper มีความจำเป็นต้องใช้ไหม
เขาเปิดตับเป็นสิจะเป็นมากด้วยถึงให้กูไปหาอยู่นี่ไง
โอ้โหเราดวงดีเจอเยอะเลย
อืม ดีแล้วไอ้ดู เจอเยอะก็ดีแล้ว
เออฟาดไป งอย
ได้มา22อันในก้อนเดียว
ก้อน
เอ้ย
โอ้โห
เดียว
ไม่ใช่ในกลุ่มเดียวไม่ใช่ก้อนสิพูดผิด
โอ้โหถ้ามึงเจอในก้อนเดียวนี่ก็เหลือมนุษย์มานานแล้ว
แค่นั้นก็สุดยอดแล้วนะ22อันในกลุ่มเดียว
เออแค่นั้นก็เหวอแล้วโซละ
24 28
What the fuck ทำไมเยอะอย่างนั้นน่ะ
ดวงขึ้นมั้งหรือไม่คุณครูก็เลือกลงมาผิดชั้น ก็เลยไม่เจอ
ก็เธอกับฉันมันคนละชั้น
เพราะเรามาประมาณชั้น30ขึ้น แล้วเจอเยอะเลย
เอาล่ะ ดีใจด้วยเพื่อน นายได้ไปต่อ
ได้รูบี้นี่
แปะ
ประเด็นคือลงมาเนี่ยไม่ได้ไปเล็งหาไอ้พวกนี้เลยเล็งหาของขวัญให้ชาวบ้านเนี่ย
ยังหาหัวได้ชาวบ้านด้วยนะ
ไม่เรา
ตอนนี้ก็สงสัยนะทำไมชาวบ้านชาวช่องชอบของแต่ในเหมืองเยอะจังเลยตัวไม่ใช่สายลงเหมืองกลายเป็นนักลงเหมืองก็เพราะไอ้พวกนี้เนี่ย
ลงไปลงไปลงไป
ได้กระดาษโน้ตอีกหมายเลข20
ดีมาก
เฮียสุละในกระดาษเราก็ยังบ่น
นี่ขุด เฮ้ยไม่เจออะไรดีๆเลย
เอา
โอ้
ใส่
นี่ตีตีตี
5 โมงแล้วฮะ
เห็ด แดงนี่ ไอ้นั่นชอบปะ ไอ้
ไข่
คุณแจ๊ะ
ลุงจ๊ะจ๊ะ
ไม่ค่ะก็เห็นน้ำตาลค่ะ
แล้วเห็ดแดง ทำอะไรได้บ้าง
ยาพิษ
ยาพิษ
ทางไหนมีแต่ยาพิษ
มันคือเห็ดพิษ
กินแล้วก็ตาย
เห็นสีมันเหมือนเห็ดมาริโอแต่กินแล้วเป็นพิษนะเกมนี้
เอะอากวารัก
เอยก็คิดถึง
อะไรไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจปะ
อืม
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเรา
นี่เพลงของพี่ตูนไม่ใช่เหรอหรือว่าเพลงของ Retrospect
พี่ตูนดิ
อ๋อเป็นของพี่ตูนเนี่ยไม่น่าล่ะ
ใช่เพลงยาพิษไง
เออใช่ใช่เราเคยชอบมากมาก
โอ้โหเจอ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยแต่ยังไงเราก็ยังชอบอยู่นะ
ยาพิษลุซิลิ
แต่เราไม่ได้ฟังนานจนเราลืมไปแล้ว
ไม่แปลก เราก็จำได้แค่ท่อนนั้นแหละ ถ้าไม่มีใครร้องต่อก็เงียบอ่ะ
พอได้แค่ท่อนเดียว
ขายได้แค่นี้ไง
ท่อนเดียวท่อนบนท่อนล่าง
ท่อนบนท่อนล่าง <laughs> โหเหลือแต่ทั้งหัวและตัว
อุ้ยเดี๋ยวนะ เราเข้าอย่างนี้ได้ออก ขอยากขึ้นเตียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้แหวนเรือ
ได้ด้วย
แหวนเรืองแสน
เดี๋ยวนะขึ้นเตียงอะไรนี่คุณ
กลับดีกว่าของเต็มตัวแล้ว
แบบมาหาคนแถวนี้แล้วก็เอาของให้คาเตียง
คาเตียง
ขอบคุณนะเนี่ยรู้สึกดีจังเลย
อืม
อ่ะนอนด้วย
งำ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 
เออ ประเด็นคือพอตีสองปุ๊บเราเสือกสลบอยู่นั้น
ศพคาเตียง
เนี่ย
งำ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  โอเคมาสลามได้เวลาละการต่อสู้ของเราสองคน
โหดร้ายจริง
เดี๋ยว ได้ตัวหนึ่งละ
โอเคเข้าบ้านได้อยู่ ช่วงนี้ความพันตัวละครเยอะเข้าบ้านคนอื่นได้กลางคืนเข้าได้
นี่ เออ
เฮ้ย อ้าวโอเคไม่อยู่
โอ้
ไปไหนอะ
เออ
สวัสดีจ้ะเข้ามาในบ้านจ้ะ
ขุดต่อไป
Number 5อีกแค่แผ่นเดียวก็จะอ่านครบ4คนแล้ว
จริงป่ะเพื่อน ยอดไปเลย
โอ้ดี
เดี๋ยวฟ้ารอตักผ้ามาก
นอนพักดีกว่าเดี๋ยวนะ
นอนอีกแล้วเหรอ
เข้ามาปุ๊บเห็นบุคคลกำลัง จัดบ้าน
มันไม่คิดว่ามันเดินลำบากเหรอนาย
<laughs> จัดมา
แล้วใครเป็นคนเอามาวางอ่ะ <laughs> ก็ตอนแรก
นายไม่คิดจะแก้เลยนะ
สร้างมัน
เดี๋ยวดึกขนาดนี้ยังมีคนอยู่ในเมืองอีกเหรอ
ตูไปตี
เออตู้ได้ละอยู่ในเมือง
เฮ้ยตายนอนดีกว่าปวิรัต
จะนอนก็นอนไป
ราตรีสวัสดิ์
เออ